ตารางแข่งขันแบดมินตันเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2024 เดือนตุลาคม รายการอาร์กติกโอเพ่นแข่งที่ฟินแลนด์ ระดับ World Tour Super 500 วันที่ 8-13 ตุลาคม เดนมาร์กโอเพ่นแข่งที่เดนมาร์ก ระดับ World Tour 750 วันที่ 15-20 ตุลาคม ไฮโลโอเพ่นแข่งที่เยอรมนี ระดับ World Tour 300 วันที่ 29 ตุลาคม ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน โคเรียมาสเตอร์ แข่งที่เกาหลีใต้ ระดับ World Tour 300 วันที่ 5-10 พฤศจิกายน คุมาโมโตะมาสเตอร์ แข่งขันที่ญี่ปุ่น ระดับ World Tour 500 วันที่ 12-17 พฤศจิกายน ไชน่ามาสเตอร์ แข่งที่ประเทศจีน ระดับ World Tour 750 วันที่ 19-24 พฤศจิกายน ไซเอ็ดโมดีอินเดียอินเตอร์เนชั่นแนล แข่งที่อินเดีย ระดับ World Tour 300 วันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคม World Tour Final แข่งที่ประเทศจีน วันที่ 11-15 ธันวาคม